ต่อไปเป็นข้อสามนะครับ ข้อสาม อ่า ในข้อนี้นะครับ z มีค่าเท่ากับลบ ห้า ไอ นะครับ ดังนั้นค่า r นะครับมีค่าเท่ากับ absolute z ก็มีค่าเท่ากับ root นะครับ x กำลังสอง บวก y กำลังสองนะครับในที่นี้ x มีค่าเท่ากับศูนย์ real part ใช่ไหม real part เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ imaginary part มีค่าเท่ากับลบห้านะครับ คิดเลขออกมาตรงนี้มีค่าเท่ากับห้า ถัดมาก็เป็นเซตานะครับ ตรงนี้เราพิจารณาจาก tan เซตามาก่อน tan เซตามีค่าเท่ากับ y ส่วน x นะครับ y ของเรามีค่าเท่ากับลบห้าและ x มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้หาค่าไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับดูจากระนาบสองมิติเอาก็ได้ ตรงนี้ถ้าพิจารณาในระนาบสองมิตินะครับมีแกน x แกน y เนื่องจาก y มีค่าเท่ากับลบห้านะครับดังนั้นตำแหน่ง ของ z เนี่ยก็จะอยู่ในแกน y อยู่ในตำแหน่ง y เท่ากับลบห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือ z เท่ากับลบ ห้า ไอ นะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วแสดงว่าเซตานะครับที่จุดนี้ทำกับแกน x เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับสามพายส่วนสองนะครับ วัดได้สองทางนะครับถ้าวัดแบบทวนเข็มนาฬิกานะเซตาก็จะมีค่าเท่ากับสามพายส่วนสอง แต่ถ้าวัดตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าวัดตามเข็มนาฬิกา เซตาอ่าเซตาก็จะมีค่าเท่ากับลบพายส่วนสองนะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้วัดตามเข็มเนาะเซตาจะเป็นลบนะครับ แต่ถ้าวัดทวนเข็มเซตาก็จะเป็นบวก วัดทวนเข็มได้สามพายส่วนสองนะครับวัดตามเข็มได้ลบพายส่วนสอง ดังนั้น argument ของ z ก็เหมือนเดิมนะครับเขียนได้หลายแบบ ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งเดียวกันก็ตามนะครับ โอเคดังนั้นตรงนี้เราก็สรุปจากรูปนะครับว่าเซตาหรือว่า argument ของ z เนี่ยมีค่าเท่ากับสามพายส่วนสองนะครับ เขียนได้หลายแบบเนาะอย่างที่บอกนะครับจะตอบว่าเป็นสามพายส่วนสองก็ได้ลบพายส่วนสองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสามพายส่วนสอง บวก สอง n พายก็ได้นะครับเขียนได้เยอะแยะเลยนะครับเขียนได้หลายแบบ นะ ได้ r แล้วได้เซตาแล้วนะครับดังนั้นดังนั้น ดังนั้น รูปเชิงขั้วของ z นะครับ รูปเชิงขั้วของ z นะครับ คือ z เท่ากับ ห้า คูณด้วย cos สามพายส่วนสองบวก i sin สามพายส่วนสองนะครับ และ argument นะครับ ค่าหลักของ argument นะครับ ค่าหลักของ argument ของ z นะครับ ก็คือ ลบพายส่วนสองนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ค่าหลักของ argument เวลาตอบต้องตอบเป็นเซตาที่มีค่า มากกว่าลบพายและน้อยกว่าหรือเท่ากับพายนะครับ